สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้นะคะ เป็นครีมกันแดด ka Sunlock Flash Tone นะคะ ชื่อเต็มของเขาคือ ka ยู วี Perfect Sunlock เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก Flash Tone นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าเป็นโลชั่นกันแดด Flash Tone สูตรสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ เหมาะสำหรับทุกเฉดสีผิวนะคะ ช่วยปกปิดจุดด่างดำ ปรับสีผิวให้เรียบเนียนสม่ำเสมอพร้อมปกการทำร้ายผิวหน้าและผิวกายจากรังสี ยู วี บี และ ยู วี เอ นะคะ ปกป้องได้ยาวนานเป็นพิเศษในขั้นตอนเดียวนะคะผสานคุณค่าธรรมชาติจาก Sunflower Oil แล้วก็วิตามิน E นะคะ ช่วยให้ผิวชุ่มชื่นนั่นเองนะคะ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการปกป้องริ้วรอยก่อนวัยนะคะ บำรุงให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นไม่แห้งกร้าน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการมีสีผิวสม่ำเสมอนะคะ พร้อมการปกป้องเป็นพิเศษสามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ เราก็จะมารีวิวตัวนี้แหละ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดที่เราใช้ทุกวันนะคะ แบบใช้บ่อยที่สุดก็คือตัวนี้แหละ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเราเป็นคนใช้เยอะแล้วก็แบบมันเปลืองอ่ะ ใช้เยอะใช้เปลือง แล้วเจ้าตัวนี้มันก็แบบราคาถูกมากๆนะคะ ก็คือแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะ คือเราเป็นคนที่แบบใช้เยอะไง แล้วก็แบบถ้าจะใช้พวกแบบกันแดดอะไรพวกนี้คือมันก็เจ้าตัวอื่นเนี่ยมันก็ราคาค่อนข้างสูงนะคะ เจ้าตัวนี้ก็แค่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนั่นเองนะคะ คือเราใช้ได้ทั้งเดือนเลยแหละหลอดเนี้ย แล้วก็วันไหนรีบๆนะคะ เราก็จะแบบทาตัวนี้แล้วก็แบบทาแป้ง ทาลิปอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็วิ่งออกจากบ้านไปเลยนะคะ เพราะว่าจะไปทำงานสายนั่นเองนะคะ คือเจ้าตัวนี้เนี่ยแบบเราซื้อแล้วก็ใช้ซ้ำมาหลายปีแล้วนะคะ เพราะว่ามันถูกแล้วก็ดีจริงๆนะคะ แต่ทุกครั้งที่เราทาเจ้าตัวนี้ไปทำงานเนี่ย คือพี่ที่ทำงานจะทักตลอดนะว่า เฮ้ย ไปทำอะไรมา หน้าขาวจังเลยอะไรเงี้ย แต่ที่จริงแล้วเออเราก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก เราก็แค่ทากันแดดตัวนี้เองนะคะ แต่ว่าเวลาทาเจ้ากันแดดตัวนี้เนี่ยอย่าลืมทาคอด้วยนะคะ ไม่งั้นอาจจะเกิดอาการหน้าลอยได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่า ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังของเขาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันเลยดีกว่า สำหรับตัวนี้เนี่ย วันไหนที่แบบเรารีบๆจริงๆอ่ะ เราก็จะทาตัวนี้แหละ ทาทาทาแล้วก็ทาแป้ง ทาแป้งแล้วก็วิ่งออกจากบ้านไปเลยนะคะ วันไหนที่จะไปทำงานสายอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ ขวดของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเทียบกับกันแดดอีกตัวหนึ่งของเรานะคะ ก็จะเล็กกว่ากันนิดนึง แต่ปริมาณของเขาก็จะเท่ากันนะคะ ก็คือ สามสิบ มิลนั่นเองนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลองปาดกับผิวของเราให้ดูนะคะ เนื้อของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย เนื้อมันก็จะแบบเนาะ ค่อนข้างเหลวนะคะ ก็จะมีแบบเหมือนน้ำมันน้ำมันผสมอะ ก่อนจะใช้เราก็ต้องเขย่าก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทาให้ดูนะคะว่า มันจะเข้ากับสีผิวของเราได้ดีหรือเปล่านะคะ เนื้อครีมเวลาเกลี่ยของเขาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสีเนื้อๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะตบๆให้ดูเนาะ แต่จริงๆตัวนี้ถึงจะเป็น flat tone อะแต่ว่ามันก็ยังสว่างกว่าสีผิวของเราขึ้นมาเฉดหนึ่งนะคะ คือสีมันก็ นี่ จะออกมาประมาณนี้นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะลองทาตัวนี้ให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ ว่าทาออกมาแล้วสีผิวของเราจะเป็นยังไงนะคะ คือเราเป็นคนที่แบบใช้เยอะมากอะเราก็เลยต้องซื้อแบบหาซื้อแบบนี้แหละ ไม่งั้นมันจะเปลืองมากเลยนะ เปลืองเงินของเรานั่นเอง <laughs> คือเราใช้เยอะจริงๆอะทาแล้วทาอีกทาแล้วทาอีก เนาะ ลองเกลี่ยวันนี้แบบตื่นมาแล้วแบบหน้าขาวอมชมพูอะเออสงสัยเมื่อคืนนอนเยอะเกี่ยวไหม ค่ะตอนนี้ก็ลงเสร็จครึ่งหน้าแล้วนะคะ จะเห็นว่า ผิวขาวขึ้นมาแบบเฉดหนึ่งเลยนะคะ แบบ ขาววิ้งขึ้นมาเลยอะ ลอยไหมมันมันก็ลอยนิดนึงนะทาหน้าอย่าลืมทาคอนะคะ <laughs> เนื้อสัมผัสของเขานะคะ ก็จะแบบว่า ซึมซับซึมซาบได้ดีเลยทีเดียวนะคะ แต่สำหรับ สาวๆที่แบบว่าผิวมันหรือไม่ชอบอะไรที่มันแบบเหนอะๆก็อาจจะแบบ รำคาญนิดนึงอะไรเงี้ย <laughs> แต่สำหรับเรานะคะ เป็นคนที่แบบผิวค่อนข้างแห้งจะมันเฉพาะบริเวณ T-zone เนี่ย ตัวนี้ก็จะช่วยเราได้เยอะนะคะ เพราะว่าทาแล้วมันจะไม่แห้งจนเกินไปนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย มันก็ช่วยแบบปรับสีผิว ได้ดีนะคะ แต่ว่าเรื่องการปกปิดที่เขาบอกไว้ก็คือก็ไม่ได้ปกปิดอะไรเท่าไหร่ แต่มันก็เป็นครีมกันแดดแหละเนาะ แล้วก็ทาเพื่อที่จะกันแดดแล้วก็ค่อยลงเครื่องสำอางตัวอื่นตามไปนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะทาแบบ ไม่ลง บี บี ไม่ลงอะไรตามไปเลยนะคะ เพื่อจะทาตัวนี้แล้วก็ทาแป้งแล้วก็ออกจากบ้านไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเราจะลงครึ่งหน้าที่เหลือนะคะ ค่ะทาทั้งหน้าออกมาแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ สีของเขาก็จะสว่างขึ้นมา อีกโทนหนึ่งเนาะ ตอนนี้คือปล่อยให้มันเซ็ตสักแป๊บหนึ่งแล้วนะคะ สีมันก็จะแบบลดความขาวลงมานิดนึง แต่ใครแต่สำหรับคนที่ผิวสีผิวเข้มๆจริงๆเนี่ยก็อาจก็อาจจะแบบหน้าลอยนะคะ แต่สำหรับน้องๆหรือแบบสาวๆคนไหนที่แบบหน้าใสๆไม่ได้มีสิวเยอะนะคะเราว่า ใช้ตัวนี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ แล้วก็ลงแป้งลงอะไรตามไปนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองแต่งหน้าโดยใช้แค่เจ้าตัวนี้นะคะ แล้วก็ลงแป้งลงลิปปัดแก้มนิดหน่อยตามไปนะคะ โดยที่แบบเออไม่ลงพวกแบบ บี บี ซี ซี cushion เนาะ ค่ะตอนนี้ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราลงตัวนี้ค่ะ แล้วก็ลงแป้งลงลิปลงอะไรตามไปเลยโดยที่แบบว่าไม่ได้ ไม่ได้ไปลงแบบว่า บี บี ซี ซี cushion หรืออะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ แล้วก็ แต่งแบบรีบๆแบบแต่งแบบที่เราแต่งทุกวันนะคะ ก่อนจะไปทำงานจะ ออกมาประมาณนี้นะคะ เราว่ามันก็โอเคเลยแหละ ก็คือแบบว่าเราก็แบบไม่ได้มีสิวไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะคะ ก็คือลงกันแดดตัวนี้แล้วก็แบบเหมือนปรับสีแบบปรับสีผิวให้สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ลงแป้งลงอะไรตามไปเลย แล้วก็แบบวิ่งวิ่งวิ่งไปทำงานเลยนะคะ ก็สำหรับเราก็คือชอบมากๆเลยนะคะเจ้าตัวนี้ แล้วก็ใช้มาหลายปีแล้วด้วยนะคะ แต่พักหลังๆก็จะแบบว่ามันมีทางให้เลือกเยอะขึ้นเนาะ มันก็มีแบบว่า cushion นู่นนี่นั่นแบบนะ น่าใช้ไปหมด แล้วก็ ราคาย่อมเยาด้วย เราก็เลยเออก็ไปสอยๆตัวอื่นมาใช้บ้างนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็ยังใช้อยู่นะ ยังเป็นตัวที่แบบว่าเราเราชอบนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆเรื่องประสิทธิภาพการกันแดดเนี่ยกันได้ดีเลยนะคะ แต่ว่าแต่ว่าเรื่องการกันน้ำเนี่ย เราว่าตัวนี้อืมปานกลางนะคะ ยังแบบว่ากันน้ำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาที่เราวิ่งไปขึ้นรถเมล์นะคะ เรา คือในรถเมล์มันร้อนมากไง ช่วงหน้าของเราจะไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าช่วงบริเวณคอคือแบบมันจะไหลลงไปกองข้างล่างนั่นเองนะคะสำหรับที่สาวๆที่แบบว่าเออทำงานในห้องแอร์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่ได้ ไปในที่ที่แบบมันแบบมันร้อนมันเหงื่อมันอะไรมากๆนะคะเราว่าตัวนี้ก็เหมาะเลยนะคะ แล้วก็ราคาถูกมากๆเลย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนั่นเองนะคะ เราซื้อมาจากคลังพลาซ่านะคะ ใครอยู่โคราชก็ไปสอยมาได้นะคะสำหรับวันนี้ก็เราก็ขอจบการรีวิว เค เอ Sunlock ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าจะมารีวิวอะไรต่อไป ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่าจะรีวิวอะไรต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าเร็วๆนี้ จะมีอ่าเราจะเริ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะ เราจะเริ่มถ่ายภารกิจการลดน้ำหนักในปีนี้ของเราแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วนะคะ เราก็ยังไม่ได้เริ่มลดน้ำหนักเลย เอาเป็นว่าเราจะเริ่มลดน้ำหนักอย่างจริงจังแล้วนะคะ แล้วก็จะถ่ายผลการรีวิวการลดน้ำหนัก คือจริงๆตอนเนี้ย คือเมื่อก่อนอะ น้ำหนักมาตรฐานก็คือจะอยู่ประมาณ ห้าสิบห้า นะคะ ไม่เกิน ห้าสิบแปด แต่ตอนนี้เนี่ย เจ็ดสิบ แล้วอะคือแบบ เจ็ดสิบ เฮ้ย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด ด้วย เจ็ดสิบเอ็ด ด้วยนะ คือแบบ เฮ้ย ชีวิต ชีวิตแกแบบ มันมาไกลอะไรขนาดนี้เลยเหรอ ก็เลยแบบ เออ นะ ลดน้ำหนักเถอะ แต่ตอนนี้เนี่ย คือผ่านมาแบบจะเดือนนึงแล้วนะ นี่จะแบบจะขึ้นกุจะ จะหมดเดือนมกราแล้วนะคะ เราก็ยังไม่ได้เริ่มลดน้ำหนักเลย เพราะว่างานยุ่งมากนะคะ แบบทั้งงานหลักทั้งจ็อบเสริมทั้งอะไรแบบ คือยุ่งวุ่นวายไปหมดแบบ เวลานอนก็แทบจะไม่พอแล้วนะคะ แต่ตอนนี้คือเราปิดโปรเจกต์งานเสริมไปแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะมีเวลามาลดน้ำหนักกันเนาะ อืม เดี๋ยวเราจะมารีวิวการลดน้ำหนักของเราให้ดูนะคะว่า ในปีนี้ทั้งปีเนี่ยเราจะลดได้กี่กิโลนะคะ จริงๆแล้วตอนนี้หนักเจ็ดสิบตั้งใจจะให้มันเหลือ ห้าสิบห้า เท่าเดิม จะเป็นไปได้ไหมนะคะ แต่จริงๆ คือเมื่อก่อนเราเคยลดน้ำหนักแบบว่าออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารจริงจังจนน้ำหนักเราเหลือ ห้าสิบสอง นะคะ แต่เราเราเป็นคนที่สูงแบบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไง ห้าสิบสอง เนี่ยก็คือเราคิดว่ามันน้อยแล้วแหละ เออ แล้วช่วงนั้นนี่แบบผอมมากๆ หน้าตอบมากๆ เราก็เลยคิดว่า น้ำหนักประมาณ ห้าสิบห้า แล้วก็สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็น่าจะพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยตั้งใจว่าจะลดให้มันเหลือ ห้าสิบห้า จาก เจ็ดสิบเอ็ด นะตอนนี้นั่นเองนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมติดตามภารกิจนี้ด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะรีวิวครีมอะไรตัวไหนก็อย่าลืมติดตามเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังคิดไม่ออกนั่นเองว่าจะรีวิวอะไรเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย